รายการนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
เมืองไทยเมืองเกษตร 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 เมืองไทยเกษตรดีดี เดินตามรอยเท้าของพ่อหลวงที่มี
เดินตามรอยเท้าของพ่อหลวงที่มี
อยู่อย่างพอเพียง อยู่อย่างพอดี เมืองไทยดีดีอเมืองไทยเมืองเกษตร
เมืองไทยดีดีอะเมืองไทยเมืองเกษตร
โอ้โห เมืองไทยเมืองเกษตร
สวัสดีค่ะ เมืองไทยเมืองเกษตรวันนี้นะคะ ลงพื้นที่มาที่ตำบลลำพญากลางอำเภอมวกเหล็ก จังหวัดสระบุรีค่ะ ซึ่งที่นี่นะคะ อากาศเย็นสบายตลอดทั้งปีค่ะ เป็นแหล่งท่องเที่ยวที่สำคัญของจังหวัดสระบุรี และยังเป็นแหล่งปลูกพืชเกษตรที่สำคัญของจังหวัดสระบุรีด้วย และวันนี้นะคะเราลงพื้นที่มาที่ไร่องุ่นนายเก่ง ซึ่งที่นี่นะคะมีการปลูกองุ่นไร้เมล็ด จะเป็นอย่างไรนะคะ เราไปติดตามกันค่ะ ค่ะและขณะนี้นะคะอยู่ภายในไร่องุ่นนายเก่งค่ะ ซึ่งอยู่กับเจ้าของสวนแล้วนะคะ คุณนฤพลโตพันธ์หรือคุณเก่งค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
ค่ะ ตามที่เราเข้ามาเราทราบว่าที่นี่เป็นสวนที่สองแสดงว่ามีหลายสวนด้วยกัน
มีสองสวนครับ
ค่ะ
อ่าสวนอีกสวนสวนหนึ่งอ่ะจะคือจะอยู่ในเขตอ่าอำเภอปากช่องครับแต่แต่สวนเนี้ยเป็นสวนที่สองก็คืออยู่ในเขตอำเภอมวกเหล็กของจังหวัดสระบุรีครับ
ค่ะ
สวนหนึ่งก็คือตอนแรกก็ไม่ได้หลายไร่มีอยู่อ่าเจ็ดแปดโรงเรือน เสร็จแล้วพอนั้นเราก็ขยายเพิ่มไปเป็นสิบ สิบห้าโรงเรือน
ค่ะ
ทีนี้อ่าพื้นที่มันจำกัด
อืม
เราก็เลยมาสร้างสวนใหม่เป็นสวนที่สองเป็นไร่ที่สอง
อืม
อ่าที่แปลงนี้แปดไร่ครับซื้อไว้แปดไร่ก็จะเป็น
ค่ะ
อ่าส่วนหนึ่งเป็นแปลงองุ่นสี่ไร่
ค่ะ
แล้วก็เป็นแปลงอะโวคาโดประมาณสามไร่
อือฮึ
และอีกหนึ่งไร่นั้นก็เป็นที่ปลูกบ้านเป็นที่อยู่อาศัย
องุ่นที่เราปลูกนี่เป็นพันธุ์อะไรคะ
ภาษาฝรั่งก็แบ็กโอปอครับแต่ถ้าภาษาไทยเราเราที่เรียกกันทั่วไปติดปากก็ไร้เมล็ด
ค่ะ ค่ะ
ปากช่อง
องุ่นพันธุ์นี้นี่ ลักษณะเด่นๆเขาเป็นยังไงบ้างคะ
คือเป็นองุ่นทานสดลักษณะเด่นคือมีรสชาติหวาน
ค่ะ
อ่าแล้วก็เนื้อกรอบผิวจะบางคือคือที่ที่มันอร่อยเพราะว่ามันผิวบาง
อืม อืม
เมื่อเมื่อรสชาติหวานและกรอบเนี่ยผิวบางด้วยมันก็จะกินกินอร่อย
อืม
เป็นไงอื้อเลย
ดีค่ะ
เรามาถามกันบ้าง อย่างองุ่นเนี่ย ถ้าเกษตรกรผู้ปลูกรายใหม่อยากจะปลูกองุ่นเนี่ย เขาจะต้องเลือกปลูกในหน้าไหนถึงจะต้นโตดีไม่ตายก่อน
คือเราเราจะไม่ปลูกหน้าหนาวเพราะว่าหน้าหนาวเนี่ยฤดูหนาวเนี่ย พอเราปลูกไปแล้วเนี่ยการที่พืชจะแตกยอดหรือออกรากพืชเจริญเติบโตเนี่ยจะช้ามากเพราะอากาศหนาวและช่วงอากาศหนาวฤดูหนาวเนี่ยแสงจะน้อยพอแสงน้อยปั๊บ การที่พืชจะแตกยอดหรือแตกใบใหม่จะช้าครับเราจะเลือกปลูกฤดูร้อนพืชจะได้แตกยอดเร็วเพราะแสงเยอะและอากาศมันเหมาะสมกว่า
เขาชอบอากาศแบบไหนคะ
องุ่นชอบชอบกลางวันร้อนกลางกลางคืนเย็น การวางแผนปลูกเนี่ยเราก็ต้องคิด ดูก่อนว่าเออเรามีพื้นที่เท่าไหร่นะครับ
อืม
อย่างพื้นที่สี่ไร่เนี่ยมันจำกัดเราก็ทีนี้เราต้องมาวางแปลงว่า
อืม
แถวหนึ่งเราต้องกว้างเท่าไหร่อย่างที่เนี่ยนะครับกว้าง
อืม
เก้าเมตร
ค่ะ
เก้าเมตรแล้วหลังคาเราทำสองโรงชนกันก็จะเหลือพื้นที่ว่างให้น้อยที่สุดอย่างเงี้ยครับ
ค่ะ อืม
ก็ต้องวาง อยู่ที่จำกัดว่าพื้นที่เราจำกัดแค่ไหน
ค่ะ ลักษณะห่างประมาณกี่เมตรคะ
อย่างอย่างที่เนี่ยเมตรห้าสิบครับ
ค่ะ
เมตรห้าสิบ แต่ค้างเรากว้างสิบเมตร
ค่ะ
แล้วก็ต้นห่างกัน อ่าสี่เมตร
ค่ะ พอเราเสร็จแล้วเนี่ย พอเราเริ่มปลูกใหม่ๆตอนแรกๆที่เราปลูกนี่เราต้องทำตัวข้างบนนี้เลยเลยค่ะลง
ใช่ครับครับ
เขาเรียกโรงเรือน
ต้องทำอ่าลงต้องทำระบบค้างก่อน
อ๋อค่ะ
อ่าวางแปลงก็คือทำระบบค้างอ่าเสร็จแล้วก็ทำโรงเรือนหลังคาครับแล้วเสร็จแล้วก็มาเดินระบบน้ำที่เราทำโรงเรือนเนี่ย เราต้องการคือกันฝน
อืม
กันน้ำฝนไม่ไม่ให้โดนยอดโดนใบเรา
ค่ะ
องุ่นเนี่ยมันมันมันอ่อนไหวต่อโรคเชื้อรา
ค่ะ
ทางใบ
อืม
นะครับ ทีนี้บ้านเราเนี่ยมันเป็นอากาศร้อนชื้นเรื่องโรคเชื้อราพวกนี้มันมันก็จะเยอะ
อืม
ถ้าเรามีหลังคาแล้วเนี่ยคือมันใบเราไม่โดนน้ำฝนไม่โดนน้ำค้าง
ค่ะ
เราก็จะไม่ต้องเป็นต้องไปไปพ่นยาบ่อย
อืม แล้วตัวค้างเนี่ย ถ้าสมมุติว่าเราไม่ทำตัวค้าง
ก่อนใช่ไหมครับ
ก่อนเนี่ยมันมีโอกาสที่จะลำต้นเขาจะไปยังไงคะ
ค้างเนี่ยเราจำกัดอยู่แล้วเพื่อว่าให้อยู่ประมาณเมตรเมตรเจ็ดสิบเมตรหกสิบห้าเนี่ยประมาณนี้ครับ
อืม เพื่อให้ง่ายต่อการเก็บ
เพื่อให้ง่ายในการทำงานองุ่นเนี่ยพอขึ้นไปเนี่ย พอถึงลวดถึงถึงค้างแล้วเนี่ยเราก็ต้องไปทำโครงสร้างกิ่งให้เขา
ค่ะ
อ่าเป็นเป็นกิ่งแยกออกไปหลายๆยอดหลายๆกิ่ง
ค่ะอืม
นะฮะทำทำทรงพุ่มว่างั้นเถอะครับ
ค่ะ บางแปลงที่เราไปเนี่ยความกว้างของระหว่างต้นไม่ไม่กว้างมากที่นี่ถือว่าค่อนข้างกว้างอันนี้เป็นเทคนิคของเราเอง
ฮะ ใช่ครับเพราะว่า ถ้าต้นถี่มากปีแรกเนี่ยไม่เป็นไรพอปีสองปีสามเนี่ยองุ่นก็กิ่งมันจะทับกันเยอะพอกิ่งทับกันเยอะเสร็จแล้วเนี่ยใบมันก็จะเหลือง
ค่ะ ค่ะ
อย่างใบเหลืองเนี่ยพอใบเหลืองใบก็จะร่วง
อืม
แล้วคือเรียกว่าใบมันหนาไปกิ่งมันเยอะไป
ค่ะ ค่ะ
ทีนี้เราจะไปทำลูกจะไปแต่งกิ่งแล้วจะให้เป็นดอกเป็นลูกเป็นผลเนี่ย มัน control ไม่ได้
ក៏មិនតែប្រកែក៏អត់នោះទៅចូលអស់
แล้วการให้น้ำเราให้ในช่วงไหนบ้างคะ
น้ำก็ถ้าอย่างช่วงที่เราแต่งกิ่ง พอหมดหมดผลแล้วเนี่ยหมดผลปุ๊บผมก็พักต้นสองเดือน
อืม
อ่าพักต้นสองเดือนแต่ระหว่างที่เราพักเนี่ยเราก็ให้ปุ๋ยอ่าปุ๋ยขี้วัวปุ๋ยอะไรก็แล้วแต่ที่เราให้นะครับแล้วก็รดน้ำไปอาทิตย์ละครั้งสองครั้งแต่แล้วพอตอนที่จะแต่งกิ่งเพื่อจะให้เป็นดอกเนี่ย ตอนนั้นเราต้องต้องให้น้ำเขาเยอะหน่อย
อืม
แต่พอช่วงสุกเนี่ยช่วงที่เราเก็บเนี่ย
ค่ะ
สิบวันเที่ยวด้วยซ้ำเพราะว่า
อืม
เราต้องการให้เขาสุกและให้มีความหวาน
อืม
ครับเราไม่จำเป็นต้องไปให้มากและให้ครั้งหนึ่งไม่ได้ว่าจนเปียกมากแค่โชยเฉยๆให้ให้พื้นชื้นๆแค่นั้น
ค่ะ ค่ะ แล้วองุ่นเนี่ยเขาให้ผลผลิตทั้งปีไหมคะหรือว่าให้เฉพาะฤดูกาล
องุ่นเนี่ยมันเป็นพืชที่ว่าเราเราสามารถ control มันได้ว่าเราเราจะกำหนดให้ให้ ให้มีผลตอนไหนให้สุกตอนไหนคือเราต้องนับวันเอาแต่เราก็ต้องอยู่ที่การที่ว่าเราจะมีมีตารางมีแปลนว่าเอาเราเราจะแต่งกิ่งเดือนนี้
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
เสร็จแล้วให้ผลมันสุกเดือนนี้
ค่ะ
อย่างนั้นครับ
อืมแสดงว่าเนี่ยที่เราเห็นเนี่ยแต่ละแปลงแต่ละเรียกเป็นแปลงใช่ไหมคะ
ครับผม
ค่ะแต่ละแปลงเนี่ยก็คือจะเก็บไม่พร้อมกัน
อ่าอย่างอย่างอย่างของผมเนี่ยผมผม อ่ามีตลาดที่ที่อ่ากว้างที่ที่เยอะที่จะรองรับผลผลิต
อือฮึ อืม ค่ะ
ผมก็จะแต่งทีเดียวเลยอย่างสี่ไร่เนี่ยผมแต่งทีเดียวหมดเลยพร้อมกันเลย
อืม
ทีนี้องุ่นก็จะออกเยอะแต่ผมขายทันครับแต่บางคนบางสวนเขาจะแต่งทีละแปลงทีละแปลงทีละแปลงเพื่อว่าให้มีผลผลิตทุกเดือนทุกอาทิตย์
ค่ะ อืม อืม
ก็ได้อย่างนั้นครับ
อืม
แต่แต่ผมเลือกทำแบบที่ว่า
เก็บพร้อม
อ่าอย่างไร่สองเนี่ยผมแต่งทีเดียวเลยและไร่หนึ่งไร่หนึ่งผมมีองุ่นหลายโรงกว่านี้ผมก็จะแบ่งอ่ะสิบโรง อ่าคราวหนึ่งแล้วก็เว้นไปอีกเดือนหนึ่ง
อืม
อีกสิบโรง
ค่ะ
พอสุกโรงหนึ่งอ่าไอไอล็อกล็อกที่หนึ่งสุก
ค่ะ
เริ่มจะหมดไอ้ล็อกที่สองล็อกที่สองก็เริ่มสุกตามมาเขาจะได้มีองุ่นเชยกันตลอด
ค่ะ
ช่วงฤดูที่เราขาย
ลักษณะขององุ่นที่เราจะเก็บได้จะมีลักษณะยังไงบ้างคะ
อ่าหนึ่งคือหนึ่งเลยคือเรามองเห็นชัดเลยคือคือสีสีครับสีก็จะดำแดงคือจะสีจะเข้มเป็นสีม่วงสีดำ
ค่ะ ค่ะ สีแดง ค่ะ ค่ะ
นะครับแล้วก็สองอ่าลูกก็จะแข็งแล้วก็สังเกตเราจะมองยังไงให้รู้ว่าหวานไม่หวานแล้วก็สังเกตที่กิ่ง
ค่ะ
กิ่งเขาก็จะเริ่มเป็นสีน้ำตาลคือกิ่งเริ่มแก่
อืม เอาตรงไหนใกล้ๆ
นี่นี่นี่ตรงนี้ ตรงนี้ตรงนี้ อันเนี้ยอย่างอย่างเนี้ยคือกิ่งอย่างเนี้ยกิ่งเนี้ยครับกิ่งจะเป็นสีน้ำตาลใช่ไหมครับถ้ากิ่งอ่อนมันจะเป็นสีเขียวใช่ไหมครับ
ค่ะ อืม
แล้วก็ก้านก้านของช่อเนี่ยจะต้องเป็นเริ่มเป็นสีน้ำตาลโคนโคนก้านอย่างนั้น
ค่ะ ค่ะ
ครับทีนี้มันก็จะอันนั้นแน่นอนว่าแก่จัดอ่าก็จะมีรสชาติที่หวานแล้วก็เนื้อที่จะกรอบครับ
อืม ค่ะ อันนี้ก็คือใกล้เก็บได้แล้ว
ครับผม
ถ้าเราเห็นเขียวๆเนี่ยก็คือยัง
ยังครับ
ค่ะ เดี๋ยวเราหา เราหาโซน
นี่อย่างนี้ยัง
ค่ะ อันนี้มันจะเนี่ยกิ่งมันจะต่างกันเลย มันจะเขียวเลยค่ะ
ใช่ครับยังเขียวอยู่ครับแต่เพิ่งจะเริ่มเริ่มแดงเริ่มเริ่มสีสีน้ำตาลนะ
อืม คือว่าถ้ามันเก็บได้ก็ตรงนี้จะเป็นสีน้ำตาลเลย
ด้วยครับครับ
ค่ะ แล้วก็กิ่งนี้ก็จะแก่
เนี่ยครับเนี่ยอย่างอย่างกิ่งเนี้ยเห็นไหมครับตรงนี้เริ่มเป็นสีน้ำตาลแล้ว
ค่ะ
ฮะอย่างเงี้ยครับก็เริ่มจะเริ่มจะแก่
อืม ค่ะ
เริ่มจะหวาน
แล้ววิธีเก็บของเราเก็บตั้งแต่โคน
อ่าเราจะต้องตัดให้สุดครับตัดให้สุดสุดก้านเลยเพื่อ
โคนก้าน
องุ่นจะได้ไม่เหี่ยวเร็ว
ค่ะ
นะครับแล้วก็อยู่ทนได้หลายวันเผื่อบางทีอ่าเรา
อืม
คนรับไปขายหรือคนที่จะซื้อไปกินก็ซื้อไปทานเนี่ยก็ยังเก็บได้หลายวันมันจะไม่เหี่ยวไม่ไม่ก็ยังคงความอร่อยอยู่
อืม อืม ค่ะ องุ่นเนี่ยตั้งแต่เขาออกดอกจนเป็นผลเนี่ยใช้เวลาประมาณกี่วันคะ
นับจากวันแต่งกิ่งถึงวันที่เริ่มเก็บขายได้คือวันแต่งกิ่งนับเลยนะครับหนึ่งร้อยวันก็คือสามเดือนกว่าๆแต่งกิ่งปั๊บแล้วนับไปอีกสามนับไปร้อยวันเลยสามเดือนสามเดือนฝ่าก็คุณก็เริ่มเก็บขายได้แล้ว
อืม ค่ะ แสดงว่าที่นี่ออกผลผลิตทั้งปี เพราะว่า
ปีละไม่ไม่ทั้งปีครับคือปีละสองครั้ง
ปีละสองครั้งอยู่ที่การพอเราตัดแต่งกิ่งปุ๊บ
อ่า
ทิ้งไว้สักพักเขาก็จะเริ่มออก
เป็นดอกแล้วก็เป็นผล
ดอกแล้วก็ออกผล
ครับ
อืม ค่ะ เดี๋ยวพาชมในแปลงหน่อยนะคะ ว่าแปลงของที่นี่อะค่ะ เป็นยังไงบ้างตอนนี้กำลังเก็บผลผลิต ทั้งแปลงเลยใช่ไหมคะสี่ไร่
ใช่ครับใช่ใช่
จะแดงหมดเลย
ใช่ฮะตอนนี้
ใช้เวลาเก็บผลผลิตตั้งแต่ต้นยันจบกี่เดือนคะ
ตอนนี้เนี่ยจะหมดแล้วครับก็เริ่มเออคือเหลือน้อยเหลือน้อยมากแล้ว
อืม นี่นี่คือเหลือน้อยนะคะแต่ว่าเรามองไปเนี่ยก็คือจะแดงแดงทั้งแปลงเลยค่ะ
ครับ
ค่ะนี่ก็อย่างที่บอกค่ะลูกเขาจะเล็ก
อ่าฮะลูกจะไม่ไม่ใหญ่พันธุ์เป็นพันธุ์ของเขาจะเป็นลูกอ่าประมาณนี้ขนาดนี้ครับ
ลูกเล็ก ค่ะซึ่งแต่ละวันเนี่ยเราจะเก็บตั้งแต่ช่วงไหนถึงช่วงไหนคะ
องุ่นถ้าถ้าจะให้ดีเลยนะครับคือต้องตัดช่วงเช้า
อืม
ช่วงเช้าเพราะว่าอ่าลูกเขายังจะแข็งอยู่
ค่ะ
อ่าแล้วมันก็จะพอเรา ไปตลาดหรือว่าเราไปส่งคนขายคนกินเนี่ย
ค่ะ
มันก็ยังจะสดอยู่นานครับผม เอาละ แถมไปมั่ง อ่า องุ่นถ้าถ้าจบฤดูเลยทั้งหมดทั้งแปลงนี้นะครับ อ่าถ้าแต่ปีนี้ไม่ไม่ดก
อืม
แต่ถ้าปีที่ดกดกจริงๆน่ะองุ่นแปลงนี้ได้สิบ ถึงสิบห้าตันครับ
สิบห้าตัน
ฮะสิบห้าตันคือหมื่นห้าพันโลแต่ถ้าช่วงไม่ดก
ค่ะ
ก็ประมาณ เจ็ดแปด ตัน หกเจ็ด ตัน เจ็ดแปดพันโลอะไรอย่างเงี้ยครับ
วิชาต่างใช้ประสบการณ์มากน้อยแค่ไหนกว่าจะถึงวันนี้ค่ะ
ก็ ก็ผมทำมาสิบปีนะฮะแต่ทีนี้ว่าผมก็ไม่ได้เรียนเกษตรไม่ได้เรียนอะไรหรอกทีนี้ว่า
อืม
อ่าเราผม ได้ได้เพื่อนที่ดี
อืม
เขาเพื่อนที่ทำสวนองุ่นเขาทำก่อน
ค่ะ ค่ะ
ได้เพื่อนที่ดีเสร็จแล้วเพื่อนก็แนะนำแล้วเราก็ถามเพื่อน
อืม
หลายๆคนหลายๆคนที่ทำสวนองุ่นเขาก็เราได้เพื่อนที่ดีเขาก็บอกเราแล้วก็บอก
ค่ะ
อ่าบอกความจริงกับเรา
ค่ะ
บอกเราทุกอย่างอะไรอย่างเงี้ยครับแล้วเราก็เอามาเปรียบเทียบคนนั้นพูดอย่างนี้คนนี้พูดอย่างนี้อ่าจริงไหมยังไงแล้วเราก็มาเปรียบเทียบกับสวนเราดินของเราต้นของเรา
ค่ะ ค่ะ
น้ำของเรา
อืม
พื้นที่ของเรา
ค่ะ
ทีนี้เราก็มาตั้งมาดัดแปลงเอาว่าเฮ้ยเราจะทำยังไง แก้ไขยังไงให้มันได้ผลให้มันได้ผลดีอย่างเงี้ยครับ
อืม ค่ะ องุ่นเนี่ยถ้าบ้านเรือนประชาชนที่เขาดูรายการแล้วเขาเห็นแล้วเขาอยากปลูกไว้รับประทานเองที่บ้านนี่สามารถปลูกได้ไหมคะ
ปลูกได้ครับปลูกได้แต่ทีนี้ว่า มันมันสำคัญคือต้องต้องมีหลังคาผ้าใบพลาสติกเนี่ยใสๆเนี่ยให้กันน้ำฝนอย่างเงี้ยครับ
อืม อืม ปลูกต้นสองต้นนี่เราต้องจำเป็นเราต้องดูแลยังไงถ้าเราปลูกไม่เยอะนะคะ ปลูก
ก็ต้องทำหลังคาเหมือนกันทำระบบค้างเหมือนกันนี่แหละครับแต่เราก็ทำเล็กๆได้ปลูกไว้
อืม อืม
มันมันต้องฉีดยาตอนตอนที่อ่อนๆเนี่ยก็ต้องไปไปศึกษาเรื่องเรื่องว่าเออโรคอันนี้ต้องใช้ยาตัวไหนกันโรคอันนี้แมลงตัวนี้ต้องใช้ยาไหนกันอะไรอย่างเงี้ย
ค่ะ อืม
ก็ได้ปลูกได้ครับ
แล้วเราจะไปดูผลผลิตกันนะคะ ตั้งแต่เช้าที่นี่มีการเก็บผลผลิตแล้ว แล้วก็เตรียมที่จะส่งผลผลิตไปยัง ร้านค้าหรือว่า
อ่าครับ
ตลาดต่างๆที่สั่งอยู่
ครับ ครับสวัสดีครับ วันนี้เรามาชมสวน องุ่นกัน องุ่นของเรา จะ เริ่ม ตัดผลผลิตขาย อีกประมาณสิบห้าวันครับ ความหวานถึงจะได้ และสีและรสชาติ ถึงจะหวานอร่อย
ได้รับการตอบรับยังไงบ้างคะสำหรับองุ่นของไร่คุณเก่ง
ก็ก็ขายดีครับขายดีเพราะว่าหนึ่งคือเราเราทำคุณภาพให้ให้ให้ตรง ความต้องการของลูกค้า คุณภาพก็คือมันต้องหวานต้องได้อายุจริงๆเราถึงถึงจะตัดขาย
เช้าเช้าหนึ่งเนี่ยที่เราเก็บแต่ละวันประมาณกี่กิโลกรัมคะ
อย่างช่วง ฤดูที่เราเก็บเราเราตัดองุ่นขายจริงๆเนี่ยอย่าง วันอย่างอาทิตย์อาทิตย์หนึ่งอาทิตย์หนึ่งผมจะมีตัดอยู่แค่ วันวันศุกร์หรือวันพฤหัส สองวันเนี่ยก็ประมาณสองตันครับก็คือ
อืม
สองพัน โล
ค่ะ
ก็ประมาณสองร้อย ตะกร้าเนี่ยครับ
ค่ะ
ตะกร้าละสิบโล
องุ่นที่นี่เมื่อกี้ที่บอกว่าปีหนึ่งเก็บได้สองรอบเรามีการกำหนดไหมคะว่าเราอยากให้ออกช่วงไหนได้บ้าง
เราต้องวางแผนว่าช่วงฤดูไหนเราจะขายของเราดีองุ่นเราดีอย่างที่เนี่ย มวกเหล็กปากช่อง เขาใหญ่เนี่ย ต้องขายนักท่องเที่ยว เราก็จะพยายามให้มันสุกช่วงเดือนสิบเดือนสิบเอ็ดเดือนสิบสองถึงปีใหม่อย่างเงี้ยครับ
อืม
คนมาเที่ยวเยอะเราก็ได้ได้ขายของเราดีแล้วก็คนที่เอาไปขายก็ขายดี
อืม
ขายขายได้เร็วอย่างเงี้ยครับ
อนาคตมีการตั้งแผนไว้ยังไงกับ ไร่ของเราบ้างมีการขยายหรือมีการ บริหารจัดการยังไงต่อไป
เราอยากมีหน้าร้านนะครับคือเราเราจะได้
อืม
ขายปลีกด้วยอพอเราขายปลีกเนี่ย เราก็จะได้ มูลค่าได้ราคาเพิ่มขึ้น
อืม
ใช่ไหมครับเราก็จะได้มีผลกำไรมากขึ้นแต่คือตอนนี้คือเราเราขายขายส่งเป็นหลัก เราก็ขายในในราคาเท่านี้แต่ถ้าเราขายขายมีหน้าร้านแล้วเราขายปลีกเองด้วยเนี่ยเราก็จะ ได้กำไรมากขึ้นเราคิดอย่างนั้นนะครับแล้วก็จะมีคนรู้จักเราเพิ่มขึ้นเพื่อเพื่อเราเรามีหน้าร้านใช่ไหมครับครับแล้วมีลูกค้าเพิ่มขึ้น
อืม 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 ตอนนี้มีความพร้อมแค่ไหนคะ
ตอนนี้ยังครับ เพราะว่าหนึ่งคือเราไม่มีทุน นะฮะที่ที่จะต้องไปลงทุน มีหน้าร้านหน้าร้านก็คือทำเลต้องอยู่หน้าถนนถนนหลัก ที่มีคนผ่านไปมีคนสัญจรเยอะอะไรอย่างเงี้ยครับ
อืม
มันก็ต้องใช้ทุนสูงแล้วก็ต้องไปสร้างร้านแล้วก็ต้องไปสร้างโรงเรือนองุ่นปลูกโชว์นู่นนี่นั่นให้เขาเห็นว่าเฮ้ยมีองุ่นจริงทำจริงอะไรอย่างเงี้ยครับ
อืมสามารถรับประทานผลผลิตได้เป็นพืชอีก
เมืองไทยเมืองเกษตร เมืองไทยเมืองเกษตร เมืองไทยเมืองเกษตรเมืองไทยเมืองเกษตรเมืองไทยเกษตรดีดี เดินตามรอยเท้าของพ่อหลวงที่มี
เดินตามรอยเท้าของพ่อหลวงที่มี
อยู่อย่างพอเพียงอยู่อย่างพอดีเมืองไทยดีดีอเมืองไทยเมืองเกษตร
เมืองไทยดีดีอะเมืองไทยเมืองเกษตร
โอ้โห เมืองไทยเมืองเกษตร